กราบสวัสดีมิตรรักแฟนเกมทุกท่านนะครับ วันนี้มาพบกันในเกมรถแข่ง Rally Fury ครับ ไอ้วันนี้เราออกแถวหน้านะครับ ดูสิว่าเราจะออกสตาร์ทดีไหม ดีไหมดีไหมโอ้โห ยังอยู่ที่สองครับ ไม่ดีเท่าไหร่โดนแซงไปแล้ว เอาตามตูดไปเรื่อยๆครับ เราจะหาจังหวะ แซงให้ได้ อืมกีตูดเข้าไปแล้ว กีกับอีกกีกับอีกกีกับอีก เอ้ยยังแซงไม่ได้นะครับ นี่แหละอาศัยโค้งหน้านี่แหละโค้งนี้โค้งนี้โค้งนี้เราต้องแซงให้ได้ นี่โค้งประจำของเรานะครับ โอ้โหข้างหลังตามตูดมาเพียบเลย นะครับแซงได้แล้วเราต้องรีบหนีครับทีนี้โอ้โหห่างแล้วห่างแล้ว สบายตัวแล้วครับทีนี้ โอ้อยู่ไกลอยู่ ถ้าเราไม่หลุดไม่หลุดโค้งอะไรนี่ น่าจะไม่ทันแน่นอนครับ โอ้ยทิ้งห่างเยอะแล้ว อ่าเล่นหน่อยเล่นหน่อย สายตูดหน่อยสายตูดหน่อย เอ้ยเอ้ยเอ้ยกวนข้างหลังหน่อย นี่นี่นี่ดิฟเข้าไปเลย ทีหนึ่งอีกแล้วครับ โอเคครับก็จบไปแล้วสำหรับคลิปนี้นะก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ